ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่ชายฉกรรจ์เข้าไปบุกค้นบ้านชาวบ้านบ้านหลุง ตำบลบ้านชวน อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่เป็นบุตรชายของเจ้าของบ้านนะครับ แต่ว่าพฤติกรรมของผู้อ้างว่าเป็นตำรวจได้ทำให้คนในครอบครัวหวาดกลัว ผู้เสียหายจึงนำคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อ้างว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งบุกค้นบ้านแล้วก็ควบคุมตัวลูกชายนะครับ อีกทั้งยังพบว่ากลุ่มชายฉกรรจ์อาจจะขโมยเงินกว่า สามหมื่น บาทไปด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ หลังจากแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรบำเหน็จนรงค์ผู้เสียหายอ้างว่าคดีไม่คืบหน้า จึงตัดสินใจนำคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ครับ
มาเนี่ย มันก็ จับลูกชายอ่ะ จับลูกชายก่อนเลยจับจับลูกชายแล้วก็เรียกเอาแจมือมาใส่
อืม
แล้วก็ซ้อมลูกชายอ่ะผมก็เห็นคาตาผมก็ช่วยอ่ะจะช่วยจะดึงลูกชายออกมาออกมาให้ให้กล้องมันเห็นนั่นนะ
อืม
อยากอยากให้กล้องเห็นนั่นเป็นหลักฐานนะ
อืม
ไอ้ทีนี้ผมมันก็ไม่ฟังเสียงเลยมันออกมาเสื้อเหลืองออกกดคอมก็แทกกับพื้นเลยอ่ะกดหัวผมอ่ะ ผมก็หายใจไม่ออก
ผู้เสียหายยอมรับว่ามีความกังวลว่าคดีจะไม่คืบหน้านะครับ และอยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว หากผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริง ก็ขอให้เร่งตรวจสอบว่าปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายหรือไม่ และอยากให้ดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดครับ